ยายกลับบ้านมาแต่ยายเอาของมาให้แม่ตอนเวลา มันเป็นห้องแบบคล้ายๆห้อง เนี่ยโทรทัศน์ก็พัง โทรทัศน์ก็พัง โอ๊ยน้ำสองแพ็คนมสองแพ็ค บอกว่าอยากได้อะไรโทรมาเอา โทรบอกยายยาย ตอนเช้าไม่ต้องโทรไปยายได้คุยไหมล่ะ ยายไม่ได้คุยด้วยเหรอ ทำไมโทรไม่ติดอ่ะ เช้า เช้าโทรไม่ติด ยังไม่ถึงเวลาไง ถึงแล้วเรื่องอยู่โรงพยาบาลยังมีเวลาเนี่ย บ้านไป9 โมง ฮัลโหล กินข้าวหรือยัง อะไรนะ เขาทำอะไร จ้ะ เขาติดพัดลม แซ่บบ่ อยู่กับหมอเนี่ยอยากอะไรก็โทรมาบอกแล้วเราจะต้องไปฝากให้ ยายเป็นไงบ้าง
ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับห่างหายกันไป 2-3 วันยังไงนะครับพอดีติดธุระฝนมันตกด้วยนะครับทำคลิปไม่ได้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนกเล่นคนนะครับ กับนกต่อเก่านะครับ ตัวซ้ายนี่เป็นนกเล่นคนนะครับผมสำหรับเฝ้าบ้านนะครับแต่ก็เล่นกับนกด้วยกันนะครับคารมดีนะครับ นอนก็ขันนะครับ ตัวขวานี่เป็นนกต่อเก่าครับเสียงเล็กจี๊ดๆนะครับผมกุกเดียวทั้งคู่นะครับ แก คู่นะครับผมแกเรียกแกคู่ใครสนใจเอาไปไล่เรือนะครับก็ โทรมานะครับเนี่ยดูครับเล่นกันอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับนกเก่า เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปให้นะครับนก ส่วนมากจะเป็นนกต่อเก่าแล้วครับผม แล้วก็นกต่อดาวรุ่งนะครับนกฝึกดาวรุ่งอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยครับตัวซ้ายนี่สุดยอดคารมนะครับเป็นนกเล่นคนนะครับอายุ6 ปีนะครับเจ้าต้วมเตี้ยมนะครับ สำหรับไว้เฝ้าบ้านนะครับ ตีคนด้วยนะครับผมมาไม่มีหลบนะครับนกตัวนี้ใครอยากได้นกเฝ้าบ้านนะครับโทรมา หรือใครอยากได้นกต่อเก่าไปไล่เรือเอานะครับ นี่ครับตัวถาดเขียวเนี่ยครับผม เสียงใสๆเลยนะครับเรียกลากๆหน่อย กุกเดียวนะครับผม เนี่ยครับนกเก่าดูอย่างนี้รู้เลยเอามาแขวนอย่างนี้นะครับผม เอาไปไล่เรือแป๊บเดียวนะครับผมสไตล์นี้นะครับ ดูนี่ครับนอนก็ขันทั้งคู่นะครับนอนอาบแดดก็ขัน ใครชอบตัวไหนนะครับผม เนี่ยครับอาบแดดละ ฝนมันตกหลายวันนะครับผมเพชรบูรณ์ นอนก็ขันนะครับเก๋านะครับไม่ต้องกลัว ตัวถาดเขียวนี่4 ปีกว่าครับ คารมบางๆนะครับนกสายภูเขานะครับ ตัวซ้ายนี่เขาได้เป็นลูกป้อนมาครับ ผมก็เลยแบ่งมาแบ่ง FC เผื่อมีใครสนใจนะครับคารมดีมากนะครับ มีเรียกคำคูคำนะครับ กุกเดียวนะครับเสียงกลาง จะตากแดดแล้วก็นะเห็นไหมครับ ตากแดดละ นกมันอับนะครับฝนตก เพิ่งทำคลิปได้นะครับวันนี้ใครสนใจนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนกต่อเก่า จวดมากนะครับตัวนี้เฉลยหลัก200นะครับเอาไปไล่เรือกันเอาเอง เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูตัว ตัวนี้เจ้าต้วมเตี้ยม เนี่ยครับ เอา เนี่ยครับ กุกเดียวคารม ตัวนี้เจ้าเสียงเล็ก ไปหากลางนะครับตัวนี้ นกต่อเก่าเหมือนกันจวดๆเลยครับตัวนี้นิ่งๆเลยนะครับ นิ่งมากนะครับ ทรงปีกล้วยนะครับนกโทน นี่นะครับสีโทนนี้เลยนะครับ แดงอมม่วงเนี่ยครับสุดยอดแล้วครับสีเล็บเล็บสมบูรณ์ดูครับ ทรงปีกล้วยนะครับหางไม่มีหักสักเส้นนะครับเนียบนะครับนกตัวนี้ ตัวนี้ชื่อเจ้าขวัญใจนะครับเจ้าขวัญใจ ใครโทรมาจะได้เรียกชื่อถูกเนาะว่าเอาตัวไหนนะครับนี่ดูครับ ดูลายครับผม นี่ครับเอาไปไล่เลือกกันเอาเองนะครับผม นกเก่าคือบอกนกเก่านะครับนกใหม่ก็นกใหม่นะครับบอกตามเป็นจริงนะครับผม นี่ครับดูลายสวยมากนะครับนิ่งๆเลย หูหนานะครับใบหูหนา คามจุก้นเลยนะครับผม ปีกชิดนะครับสนับ เสื้อดีนะครับผม ตัวนี้กุกเดียวนะครับคารมบางๆมีคารมนะครับตัวนี้ไม่โล่งนะครับนกสายภูเขา ตัวนี้เจ้าต้มเตี้ยม นะครับ6 ปี สำหรับเฝ้าบ้านนะครับผมใครสนใจนะครับแล้ว ตีคนนะครับตัวนี้ เชื่องนะครับผม เนี่ยครับเอา ตื่นกล้องครับ <laughs> เนี่ยครับตีคนนะตัวนี้ใครอยากได้นกเล่นคนนะครับเอาเร็วเร็วเร็วเนี่ยเริ่มละ นะครับผม จวดๆนะครับตัวนี้คารมดีมากนะครับ เอาเป็นนกเขาได้มาจาก บนเขานะครับเป็นลูกนกนะครับลงรังเนี่ยครับดู ตีไหมอายกล้อง หางเนียบนะครับผม กุกเดียวนะครับน่ะมาแล้ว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  เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยครับ ได้หยอกๆสักหน่อยนี่จวดเลยนะครับเอ้าเร็วเร็ว เร็ว นะครับ เร็ว นี่ครับตีคนนะครับ ดีดนิ้วใส่นี่คู่เลยนะครับตัวนี้นี่เอามาอาบแดดเล่น กับตัวนู้นให้ชมนะครับผม นี่ครับใครอยากได้นกเล่นคนเชื่องๆนะครับ นี่เจ้าของเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับแต่มันนกมันอย่างว่าแหละครับนกมันเลี้ยงแต่เล็กมันคุ้นนะครับ ถ้าใครสนใจตัวไหนนะครับ เดี๋ยวให้ชมลาย หางไม่มีหักนะครับตัวนี้แต่จะมีตำหนินิดนึงคือเล็บหักนะครับ เนี่ยครับเล็บมันหักไม่ใช่นิ้วด้วนนะครับมันเป็นนกเล็บยาวนะครับมันอายุมันค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับ6 ปีนะครับ6 ปีนะครับ มีตำหนินิดนึงคือเล็บมันหักไม่ได้นิ้วด้วนนะครับเนี่ยครับเล็บมันยาวนะครับผม เจ้าของเขาเลี้ยงกรงคอนเล็กๆนะครับนิ้วมันก็เลยยาวนะครับ ใครชอบนะครับตัวนี้นกตรงไหนมีตำหนิเราจะบอกนะครับผมใครผมจะบอก ใครรับได้ก็เอาไปใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่ต้องโทรมาเนาะ <laughs> เอาคนที่สนใจจริงๆนะครับนี่อันนี้นกต่อเก่าลายงามๆนะครับดู เอาโอเคครับใครชอบตัวไหนก็โทรมาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม